สวัสดีครับพบกับช่อง Kru mint channel นี่นะครับเราก็มีออดิชั่นออนไลน์ของรายการ Destiny School นะครับผมออดิชั่นโดยน้องไบรท์นั่นเองนะครับมาแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงประภาดาพงศ์สุพรรณชื่อเล่นชื่อว่าน้องไบร์ทค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะวันนี้
ตื่นเต้น
อ๋อเต้นเพลงอะไรคะวันนี้
Turn Up the Music ของครูบอมเบย์ค่ะ
Turn Up the Music นะคะโดยครูบอมเบย์เป็นคนสอนน้องเต้นนะคะเย้ เดี๋ยวเตรียมตัวนะครับผมให้น้องเตรียมตัวก่อนเนาะเราจะมาดูกันนะครับว่าบรรยากาศการออดิชั่นผ่านซูมของน้องไบรท์เป็นยังไงนะจ๊ะอาจจะเป็น vlog ที่แบบว่ารวดเร็วนิดนึงน้อง
ค่ะ
vlog นี้ นี่เราก็ทำการรอนะครับรอเขาเปิดห้องให้น้อง สู้ๆนะคะ
ครับผม
<laughs> ตื่นเต้นนะเนี่ย หนูก็รู้ว่าตื่นเต้น
ตื่นเต้นจนไม่อยากเข้าเลย
เอ้ย ตอนนี้ก็รอเขาแบบเชิญเปิดห้องอ่ารอเขาเปิดห้อง
เปิดห้อง
น้องเป็นคิวที่
ห้า
คิวที่ห้าตอนนี้คิวที่สองผ่านไปแล้ว
หก
คนแรกเขาไม่ผ่านนะไบร์ทรู้ไหม คนแรกเขาไม่ผ่านนะ
ว่า
ไม่รู้แม่เขาก็บอกว่าเขาไม่ผ่าน
แล้วคนที่สอง
ดูว่าคนที่ห้าตอนนี้คนที่สองอยู่
ขอให้ผ่านเลย
<laughs> เตรียมตัวเลย
เตรียมตัวดู
มีเด็กตื่นเต้นหนึ่งคน <laughs> ตื่นเต้นมากกันแซ่
ครูก็ตื่นมาเต้นมากเหมือนกัน
เออผมก็ตื่นเต้นเหมือนกัน <laughs> คิดว่าตัวเองซ้อมโอเคไหม
น่าจะโอเค
โอเคแต่ว่าหนูแก้ท่าหน้างานเลยนะเมื่อกี้
ไม่
<laughs> หนูเพิ่มท่าหน้างานนะเมื่อกี้
ฮะเพิ่มท่าหน้างานคืออะไร
เอาก็ท่าลืมไง
อ๋อ
<laughs> ทำให้เต็มที่นะคะตอนนี้จะคิวที่สี่แล้วตอนนี้คิวที่สามอยู่
โอเค แล้วไปคิวที่สามอยู่
คุณครูก็ตื่นเต้นแทน
ฟันหล่อครับ
<laughs> แบบนี้ก็ได้เหรอ เดี๋ยวไปดูน้องนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะตัดภาพไปตอนที่น้องเริ่มออดิชั่นเลยเนาะ
โอเคแต่เบาๆนะ
<laughs>
เปิดไมค์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะแนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงประภาดาพงศ์สุพรรณชื่อเล่นชื่อว่าน้องไบร์ทค่ะ
โอเค เรียบร้อยแล้วเก่งมากขอบคุณนะคะเดี๋ยวเราประกาศผลนะคะน้องไบร์ท
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ค่ะออกได้เลย
โอเค เย้
เอา รู้สึกไงคะ
ให้ผ่านอะ
เอ้ยก็ต้องรอฟังนะครับว่าจะผ่านหรือเปล่าและนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับผมการออดิชั่นของโปรเจกต์อ่า Destiny School นะครับของน้องไบร์ทผ่านทาง
สู้
Zoom นะครับผมสนุกไหมคะ
สนุกแล้วก็ตื่นเต้น
แต่ก็ตื่นเต้น โอเค
พร้อมครูก็ตื่นเต้น
เออคุณก็ตื่นเต้นกับหนูด้วยถ้ายังไงก็ฝากติดตามน้องไบรท์ เค พี Dance Academy ด้วยนะคะ
อย่าลืมติดตามช่องหนูชื่อว่า Bright and ไอ คิว Channel นะคะ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Kru mint channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บายบาย